どうでもいいような夜だけど、どよめききらめきと君もどうでもいい。
ฮัลโหล สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ก็ เป็นการเจาะยางเทื่อที่4ของผมนะครับซึ่งตรงกันกับมื้อที่ฝนตกแห้งพอดีแล้วตอนนี้ผมก็รอมาสักพักแล้วครับก็ประมาณ 17 นาฬิกากว่าแล้วคือสิบ่เซาตกจักเทื่อ ผมก็เลย ใส่ชุดกันฝนครับ เตรียมตัวที่จะไปเจาะยางครับ ท่ามกลางฝนที่กำลังตกแห้งอยู่นะครับ ฝนก็ให้มันทำหน้าที่ของมันไป เฮามีหน้าที่ไปเจาะเฮาก็ไปเจาะนะครับ ตอนนี้ผมก็ว่าสิเริ่มไปเจาะยางนะครับแต่ว่าการถ่ายทำอาจจะบ่สะดวก คือสิถ่ายรูปถ่ายวิดีโออิหยังมาให้ได้บ่หลายนะครับเอาเป็นว่ามื้อนี้ครับผมเนี่ยจะไปเจาะยางท่ามกลางฝนที่ตกแห้งนะครับ ว่ามันจะเป็นจังไดไม่เรื่องกังวลก็เรื่องสว่านครับผมก็ได้เอา ถุงหยังห่อกันน้ำไปจักหน่อยนะครับเพื่อมันห่างยานบ่คุ้มนะครับจะเกิด น้ำเขาน้ำหยังมาสุดท้ายมาบ่คุ้มค่าสว่านห่างนะครับ มันก็ป้องกัน เบื้องต้นไปแล้ว พอดีมันมีต้นยางต้นหนึ่งครับที่ผมเหมือนมาทดลองเจาะอยู่ใกล้ๆ ที่อาศัยครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย ต้นนี้นะครับเป็นตัวอย่างในการเจาะยางท่ามกลางฝนที่ตกแห้งนะครับ ผมก็ ใส่ชุดกันฝนนะครับเรียบร้อยพร้อมที่จะลุยนะครับ เพราะว่ามันฮอดเวลาเจาะยางเฮาแล้วเฮาก็ รอฝนเซาบ่ได้ครับเฮาก็เริ่มเลย ตอนนี้ผมก็เจาะไปแล้วนะครับ คือสิถ่ายได้บ่โดนนะครับเพราะว่าฝนตกแห้งโทรศัพท์เปียกครับ น้ำยางกันไหลลงมาแล้วครับ ครับ ประมาณนี้ครับฝนก็ตกแห้งครับเบิ่งโอ้โห เดี๋ยวต่อไปผมก็สิไปเจาะต่อเลยครับ ตอนนี้ฝนก็ตกแห้งครับผมก็กำลังสิไปเจาะยางครับ ว่าหันเจาะไปได้ต้นหนึ่ง ก็สิ ถ่ายหยังได้บ่หลายครับเพราะว่า เป็นห่วงโทรศัพท์เหมือนกันครับโอ้โหเปียกหมดแล้วเนี่ย ก็สิพยายามเก็บรายละเอียดให้ได้เท่าที่เฮ็ดได้นะครับระบบเกียดคือ เขียนหยังบ่ได้นะครับต้นยางครับเปียกฝนก็ตกแห้งขนาดนี้แต่ระบบเจาะยางนี่คือ บ่ได้เกี่ยวกันครับ ฝนมีหน้าที่ตกมากให้มันตกนะครับเฮามีหน้าที่ไปเจาะยางเฮาก็ไปเจาะนะครับ บ่ได้เกี่ยวกันนะครับได้เวลาเจาะยางแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้ว สิ6 โมงแลงนะครับย่านมันบ่ทันครับ หาฝนเซาคือสิบ่ไหวดอกผลผลิตเฮาก็ยังต้องเก็บเกี่ยวต้องสร้างผลผลิตต่อไปครับยังมีรายจ่ายหนี้สินที่รอคอยอยู่นะครับ เดี๋ยวพอดีตรงนี้มันมีห่มคอกไก่พอดีครับ หลังคาคอกไก่เดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องไว้ไกลจักหน่อยนะครับเพื่อเก็บบรรยากาศ ตอน เจาะยางขณะที่ฝนตกอยู่นะครับ อาจจะไกลนิดหน่อยนะครับนี่ครับมันยังได้อรรถรส เอาหัวไม่เห็นสองต้นเลย เฮ้ครับผมน้ำยางกำลังไหลครับ ต่อไปฝนจะตกครับ ต้นยางก็เปียกครับ นี่ครับร่องยาง บอกเลยว่าถ้ากรีดนี่คือกรีดบ่ได้นะครับ แต่ว่า ผลผลิตเจาะยางเขายังปกติครับ ครับผมตอนนี้ฝนมันก็ จางๆลงแล้วนะครับ เริ่มตกลิ่นๆนะครับผมก็ ขออนุญาตเจาะยางให้แล้วก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็ค่อยว่ากัน แต่ว่ามื้อนี้ครับเป็นมื้อเจาะที่4ของผมนะครับ ตรงกับมื้อที่ฝนตกแห้งนะครับแต่ว่า บ่ใช่ปัญหาครับ ผมก็เว้าได้เลยนะครับว่าณเวลานี้นะครับที่ต้นยางเปียกแบบนี้นะครับ บ่มีผู้ใดได้น้ำยางนะครับ นอกจากผม ขั้นตอนการเจาะมันก็บ่มีหยังครับก็ คือยังเฮ็ดให้เบิ่งนะครับก็สิเฮ็ดแบบนั้นไปเรื่อยๆจนเสร็จแล้วครับ ครับผมตอนนี้ผมก็เจาะยางเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแวะมาเบิ่ง แถวแรกๆนะครับที่ผมเริ่มเจาะนะครับ ว่ามันได้น้ำยางหลายปานใดแล้วครับ ตอนนี้นะอย่าผ่านไปประมาณ50 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาแวะเบิ่ง โอเคครับเดี๋ยวเราเบิ่งการไหลของมันครับ โอ้ ก็ ถือว่าให้ผลผลิตได้นะครับ ในท่ามกลางที่ฝนก็ตกนะครับถุงเปียกต้นยางเปียกครับ อันนี้ ห้อยเจาะนะครับ เจาะ3เทื่อแล้ว เทื่อนี้เป็น มื้อนี้เป็นเทื่อที่4ครับ อัน ที่จริง ผมมันเก็บไปขายนะครับเจาะได้2เทื่อมันก็เลยมีส่ำนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเจาะแรกนะครับในถ้วยนี้มีเจาะเทื่อหนึ่งครับ นี่คือผลผลิตจากการเจาะเทื่อหนึ่งครับ อันนี้ก็ แต่ว่าเจาะเทื่อที่2อันผมเก็บไปขายแล้วครับ เพราะว่า ต้องใช้เงินนะครับ เดี๋ยวเราก็สิแวะเบิ่งอีกจักต้นครับ ว่าน้ำยาง ไหลดีบ่ แต่ถ้าแบบกรีดนี่ก็คือ บ่ได้นะครับ กรีดจั่งใดก็บ่ได้ครับเพราะว่ามันสิไหลไปนำน้ำครับ น้ำยางมันสิบ่ไหลไปนำร่องยางเนาะมันก็สิไหลไปนำน้ำขาวอาดลาดเต็มต้นยางครับบ่ได้น้ำยางครับ เดี๋ยวเราแวะเบิ่งอีกจักต้น นี่ครับ น้ำยางก็ กำลังไหลนะครับ ที่จริงมันมีแนวอุดเด้อครับตรงนี้แต่ว่าผมมัน เมื่อผมมาถอดสายผมมันลืม เอามาอุดนะครับ ลืมเอากระเป๋าที่มันมีแนวอุดมานำครับ คือตัวนี้ครับ เวลาเราถอดสายเราก็อุดไว้ครับ เราก็อุด รูมันไว้ครับถ้าเราบ่อุดมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ไหลลงมานำต้นยางครับ บางเทื่อไหลหลายพร้อม <laughs> เฮ็ดให้สิ้นเปลืองเปล่าประโยชน์ครับ ถ้าอยากให้ดีเราก็ต้อง เอาแนวอุดนำครับ น้ำยางที่เหลือครับมันจะได้บ่ไหลถิ้มครับ นี่แหละครับ ไหลอาบลงมาเต็มเลยครับบ่อุดไว้ เดี๋ยวเรามา ตรวจเยี่ยมอีกจักต้นครับ ต้นนี้สูงแรงเดี๋ยวบ่เห็น ครับ น้ำยางก็ ไหล นี่ครับต้นยางก็เปียกอยู่เลยครับ บ่ใช่ปัญหานะครับ นี่ครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ พอส่ำนี้แล้วครับ ดีอยู่ช่วงหลังฝนมันเซานะครับ บ่ซั้น ไข้แตกแท้มื้อแลงนี่ได้กินยาพารา2 เม็ดแท้ครับ ไปแล้วครับ นี่คือสระอยู่นานะครับ ไป